ฤดูทำบุญละมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยคือทอดกฐินและทอดผ้าป่าพี่ป้านา ศรัทธาเลื่อมใส
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกองละ999 บาทณวัดอุดมธรรมพุทธรังษี 78 หมู่ที่ 11 ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
จึงขอกราบเท้าเอาบุญมาให้ตามแต่ผู้ใด มีใจ ศรัทธา
กำหนดการดังนี้วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ตั้งองค์กฐินสามัคคี วันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเช้าตั้งโรงทาน ทานฟรี ตลอดงานบุญ เวลา 9:30 น.พระภิกษุสงฆ์เจริญพุทธมนต์เวลา 10:30 น.พระภิกษุสงฆ์เดินบิณฑบาตรับภัตตาหาร เวลา 11 นาฬิกาพระภิกษุฉันภัตตาหารฉันในบาตรฉลองศรัทธาแด่เจ้าภาพโรงทาน เวลา 12:09 น.เจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเป็นลำดับต่อไป
ชวนคนสร้างบุญ ฉันจะทอดกฐิน
เวลา 13 นาฬิกาเทศมหาชาติทรงเครื่องโดยพระนักเทศแหล่
พระเจ้ากรุงสนชัยทอดพระเนตรเห็นสองกุมารน้อยๆเดินมากับเฒ่าชรา
และลิเกชื่อดังแห่งเมืองพิจิตร ท่านสาธุชนใครอยากจะเป็นเจ้าภาพโรงทานโปรดแจ้งมาที่เบอร์โทร 064-757-0976 ทางวัดไม่ได้ออกเรี่ยไรเพียงประชาสัมพันธ์ให้ท่านที่ใครอยากได้บุญมาสร้างบุญเองตามกำลังศรัทธา
ร่วมกันศรัทธาร่วมสามัคคีทั้งน้องทั้งพี่
หรือจะทำบุญผ่านธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี 0204-4421-153-4 ชื่อบัญชีวัดอุดมธรรมพุทธรังษีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หลวงพ่อรวยจรณะสัมปันโน 064-757-0976
ผมขออำนวยอวยพรให้ท่านจงพ้นภัยผ่านพยาโลกาท่านที่ทำบุญ ให้คุณมีสุข อย่าได้มีทุกข์ทุกข์เข็นสักคราทั้งเงินทองไหลมา เข้ากระเป๋าเจ้าประคุณ